โอ้ยโอ้ย เจไปเล่น
ไหลลงมาเลย ลงมาเดี๋ยวพ่อจับ
อะไรเดิน มันมีบุ้งอยู่ตรงนี้ เฮ้ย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 แมงอะไรอ่ะ เพชรแมงอะไรอ่ะ
ไม้
แมงม้า เล่นไปมันจะสะพานเวลาหนูนั่งมันไม่เกาะ
พี่หมู พี่หมู
ในเวลาหนูจะไปหนูต้องขึ้นกลับไป
มานี่บอกว่า
เออเดินไปไม่ได้ลื่นมากเลย
ไป
ไป
มันลื่นอ่ะ
ไป
พี่หมู
ไป
เดี๋ยวหนูไปเรียกเอง
ไป
คนไม่ได้เลย
ไปเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลื่นมาก ลื่นมากเฮ้ยเฮ้ยเองพวกเฮ้ย ลื่นมากที่จะพาขึ้นโลกเลย
ไป
จับจับใจเลย
ไป ไปเรื่อยมาไป
ลื่นมากต้องขึ้นกลับไปอ่ะไม่ได้ต้องขึ้นไปเอามาให้เดี๋ยว
น้อง
นี่ทางนี้
เดี๋ยวโอ้
อย่าเดินอย่าเดิน เด็บทาง อย่าเดิน
ครูมาเนี่ย
อย่า
มาแม่ถ่ายรูปให้
คานเอา คานเอาคานตรงนั้นแหละ
เร็วเร็วตรงเนี้ยสวย
เอาไหลมาเลยอย่าเดิน
เชฟ
อย่าเดินเดี๋ยวมันฟาด
เอาไหลมา
วี
นี่ไหลมาทางนี้นี่
เชฟไปจับน้องด้วยลูกไปเดี๋ยวน้องล้ม
จับน้องเลย ไหลมาทางนี้ไหลมา ไหลมาเลยนอนเลย
ลื่นลื่นจังเลย
นอนไหลมาเลย
เฮ้ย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  ทำเพื่อแบนทุกคนให้นะ
เดิน ผ่านไป
อย่าเดินนะลูกเชฟ
อย่าเดินนะเข้าใจไหม
สไลเดอร์เชคอยดูนะ
ดูที่เคมาเลยไหม
ตับตกเลยครับสุดยอดแล้วครับตรงนี้เอา
โอ้ยลงไปท่าไหน
นี่ลง
เจ็บขาไหมล่ะอย่าเดิน
ต้องขึ้นแบนคนให้
อย่าเดิน
เฮ้ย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 ไปด้วย
เพราะว่าอย่าเดินอย่าเดิน เขาบอกอย่าแล้วอย่าเดิน ให้คานเอา
คานเอาลูกคานเอา
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
เฮ้ย
อย่าเดินระวังเดิน
คาน น้ำตกน้ำตก
ไปคาน
เฮ้ย ทำไมมันลื่นขนาดนี้เนี่ย
เห็นไหมบอกแล้วอย่าเดินไหม
จุดที่ดีที่สุดก็ยังมีจุดที่ดีที่สุด
อะไร
เดี๋ยวแขนจับ
ไปช้าช้า
เห็นไหมนั่นเห็นไหม เห็นไหม มาไม่ได้เลย
วิ่ง ได้ ไป
คานเอา คานไป คานไป
โอ้ย ป้า
เห็นดำๆนี่ไหมมันจะ
ตะไคร่น้ำเป็นตะไคร่น้ำเชฟระวังล้มนะลูกล้มนั่น
อย่าคาน บอกแล้ว
โอ้ย
ไม่ฟังบอกให้คาน พ่อก็จะลื่นเหมือนกัน
ไม่เอาลูกห้ามเดินห้ามเดินนะครับลื่น
คานมาแล้ว โอ้
นั่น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 
เอาเล่นตัวนี้หน่อยได้ไหม
ไม่
บอกว่าอันตรายแต่ว่ามันแขนขา
ไปดูเช็คดู ย่า ว้า โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลื่นลื่น
เทพอป่ะ
มันลื่นเลย
เชไปเล่นทางโน้นไปลูกปลามันลื่นไปลูกปลา
เออมุดเลยอ่ะ มุดเลยลุงอยู่ไม่ต้อง
เย็บตัว
นี่ไง
ปลาตัวใหญ่ ปล่อยมันไปเถอะใหญ่จริงไม่จริง
รอดูนะพ่อจับเชไว้เชจะไปยืนตรงนี้ดูดิ เชไม่ยืนคอยดูนะ ใช่แล้วเชยืนตรงนี้ อันนี้เชไม่ได้ยืนนะเชยืนอยู่บนหิน
เย็นไหมเช
เย็นขอบุญนามา
มุดดิ
ยืน มาเห แป๊บนึงโอ้ย
มุดแค่นั้นนะ
ได้อีก แต่อยากมุดนิดเดียว เฮ้ยเฮ้ยผู้ช่วยปิรันย่า
ปลาตัวใหญ่เหรอ
ปิรันย่าเชไม่เอานะ
มันไม่มีหรอกเช
ฟันไลเดอร์ ฉลามเหรอ มันไม่กินคนเหรอ มันกินคนไหม
มีปลาด้วยแต่มองไม่เห็นเลย
โอ้ยไปแล้ว เชลองยืนธรรมดาดูดิ เอาแล้วนะพุทธ เฮ้ยแต่กูยังไม่ได้เลย เดี๋ยวได้กี่โลไปแล้ว
นั่งตรงนี้